สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา ในช่วงของเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันแต่ละราศีกันเลยนะคะ มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ในเรื่องของการพยากรณ์แบบแนวพูดคุยสบายๆ คุณสามารถจะทำกิจกรรมอะไรของคุณทำไปได้เลยค่ะ ส่วนการพยากรณ์ก็จะเป็นเรื่องราวที่คุณได้ฟังได้ใจฟูนะคะ กับความรักคนโสด ราศีพิจิกขากับชาวลัคนาพิจิกฟังไปพร้อมๆกันเลยกับเรื่องราวความรักหัวใจคนโสดในเดือนนี้กันนะคะ เราจะแบ่งการพยากรณ์ออกเป็นสองส่วนนะคะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักเก่าย่อมค่ะ ย่อมมีคนที่ปรารถนาให้รักเก่ากลับมา จะด้วยความผูกพัน จะด้วยความรู้สึกคิดถึงหรืออะไรก็ตาม เดี๋ยวผู้ทำนายจะบอกในตำแหน่งราศีที่จะกลับเข้ามาเป็นเกณฑ์รักเก่าของคุณ แล้วคุณก็ไปรุ้นเอานะคะว่าเขาใช่คนที่คุณรออยู่หรือเปล่านะคะ และเมื่อคุยพยากรณ์ในเรื่องรักเก่าไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่พลังงานของความรักใหม่ ที่อาจจะกำลังเข้ามาในในช่วงชีวิตคุณก็ได้นะคะ หรือกำลังจะเข้ามานะคะ ในส่วนรักใหม่แหมโบกมือบายบายรักเก่าไม่เอาฉันไม่เอาแล้ว ฉันกลัวฉันเข็ดอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกในเกณฑ์หกราศีที่เป็นเกณฑ์รักใหม่นะคะ ทีนี้มาเรามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ก่อน ใครก็ตามไม่ผิดนะ ถ้าคุณน่ะปรารถนาในรักเก่า คุณอยากให้ความสัมพันธ์รักเก่ากลับมา ย่อมรอคอยและการรอคอยของคุณน่ะก็แอบลุ้นอยู่ในใจ สามเกณฑ์พลังงานราศีค่ะ ที่เป็นเกณฑ์รักเก่าของคุณที่ค่อนข้างเด่นนะคะ ในการวางตำแหน่งดวงในรอบคลิปนี้นะคะ คือชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีกรกฎใช่คนที่คุณรอหรือเปล่าสามพลังงานราศีนี้นะคะเป็นเกณฑ์รักเก่าที่ค่อนข้างเด่นน่ะเอาจริงๆมีพลังงานมากๆที่เขาอยากจะกลับมาแต่แต่แล้วดวงชะตาก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ผู้ทำนายอยากจะเพิ่มนิดนึง การที่ราศีดังต่อไปเนี้ยมีพิจิกกรกฎในเกณฑ์รักเก่านะคะรักใหม่ยังไม่ต้องฟังในเกณฑ์รักเก่าเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าพวกคุณยังคุยอยู่ และยังคงมีเกณฑ์การสื่อสารกันอยู่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่ตัดไม่ขาด แต่ก็ไม่สามารถที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันได้แล้วต่างคนอาจจะ เลือกที่จะหยุดจะด้วยความผิดของใครก็ตามเนาะพอเวลาผ่านไปความคิดถึงมันเริ่มมันเริ่มส่งผลแล้วก็การมองด้านดีมันเริ่มเกิดขึ้นที่ผ่านมาคุณมองแต่ด้านเสียๆเพื่อให้เกิดการตัดใจเกิดขึ้นแต่พอเวลาผ่านไปความรู้สึกความคิดถึงมันทำงานก็เริ่มมีแต่ความรู้สึกดีๆเรื่องราวดีๆมันยังคงกลับมาแล้วบวกกับที่ว่าคุณยังมีเกณฑ์สื่อสารมีเกณฑ์การเจรจาการพูดคุยอาจจะมีเรื่องเงินคุยอยู่มีเรื่องของงานบางส่วนคุยอยู่มีเรื่องของความรับผิดชอบกับครอบครัวคุยอยู่หรืออาจจะมีเรื่องอะไรที่เราคุยกันอยู่ยังคงสอดส่องกันอยู่นะคะ ถึงจะเข้าเกณฑ์ว่ารักที่ตัดไม่ขาดเป็นเกณฑ์ความสัมพันธ์รักเก่ากลับมาก็จะเน้นหนักไปที่มีนพิจิกและก็กรกฎค่ะถ้าคุณเลิกกันด้วยเหตุและผลนี้แต่ยังไม่ได้เลิกในการขาดการสื่อสารการสนทนาเกณฑ์ค่อนข้างกลับมาสูงนะกับเรื่องราวความรักของคุณในเกณฑ์รักเก่าและกลับมาครั้งนี้คุณปรารถนาด้วยไหมคุณปรารถนาขอแค่เพียงเขากลับมาทุกอย่างมันจะเหมือนนับหนึ่งเริ่มต้นใหม่นะคะ reset zero ให้กลับเป็นศูนย์แล้วก็กลายเป็น day one ที่เรามาเข้าใจกันใหม่ปรับใจกันใหม่เพียงแต่ว่ามันจะข้ามช็อตของการที่แบบ เออคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรมันข้ามไปแล้วมันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต่อยอดการเข้ามาปฏิปต่อในช่วงเวลาที่เราอยากจะบางเรื่องที่อยากจะปรับบางเรื่องที่อยากไปต่อบางเรื่องที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนให้กันและกันก็จะเกิดขึ้นดีใจด้วยค่ะกับเกณฑ์ใครก็ตามที่ตรงราศีนี้นะคะก็เกณฑ์ก็ดีใจด้วยนะเข้าเกณฑ์นี้พอดีทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะอย่าไปกังวลนะคะเพราะว่าเรื่องราวการพยากรณ์ในคลิปนี้มันเป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นคุณอาจจะไปเจอในเกณฑ์ความรักใดก็ตามนะแต่ถ้าใครสมพงษ์กับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีบางอย่างที่ทำให้เราอุ่นใจว่าเขาจะกลับมา ทีนี้เราไปต่อค่ะ ก็มีกลุ่มคนอีกละค่ะก็พวกคุณนั่นแหละค่ะไม่เอาอ่ะฉันไม่เอารักเก่าไม่ไหวจริงๆรักรักเลิกเลิกนะคะ เบื่อแล้วคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้กลับมาก็ต้องเลิกกันอีกไม่เอาขอรักใหม่ที่สดใสไฉไลขอเป็นอะไรที่มันกระตู้หูกระตู้หูดีกว่าได้เลยจัดให้ค่ะ เกณฑ์หกราศีนี้เป็นเกณฑ์รักใหม่ของคุณที่มีพลังงานว่าเขาจะเข้ามาโคจรในดวง วนๆเวียนๆมาขายขนมจีบคุณนะคะ นั่นคือกลุ่มคนหกราศีประกอบไปด้วย ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันราศีสุดท้าย หกราศีนี้เด่นมากๆ แต่คุณสังเกตไหมเออกระซิบกระซาบกันหน่อย สังเกตไหมว่ามันมีสามราศีที่ขึ้นมาคือเป็นเกณฑ์รักใหม่ราศีมีน ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกรกฎ บังเอิญบังเอิญดันไปตรงกับเกณฑ์ราศีเก่าของคุณที่จะกลับมาด้วย ทีนี้ก็จะมีคนเกิดอยู่ในสองเกณฑ์เข้ามาสู่ภพดวงของคุณ นั่นหมายความว่าคนที่ปรารถนารักใหม่ มีคนราศีนี้เข้ามาแล้วนะ มีพิจิกกรกฎมังกรพฤษภกัน และ คือคุณต้องยอมรับว่าคือเกณฑ์รักใหม่เนาะ ซึ่งอาจจะเป็นคนละคนกับรักเก่าเลยก็ได้ เท่ากับว่าดวงของคุณน่ะ บางทีรักใหม่ก็เข้ามา รักเก่าก็เข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกัน เพราะว่าอะไรมีราศีที่เชื่อมโยงกัน หรือไม่คุณอาจจะเป็นราเป็นคนใหม่แต่เป็นราศีเดิมของคนรักเก่าของคุณก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นรักเก่ากลับมาในเวลาที่รักใหม่ก็เข้ามา คุณอาจจะเจอคนราศีมีนมาจีบคุณทั้งเป็นรักเก่าและรักใหม่ก็ได้ พอเข้าใจไหม เออ มันมีเชื่อมโยงจุดตรงนี้นะคะ ดังนั้นเรามาทีนี้เราเราไม่ไปพูดถึงรักเก่าแล้วเราจะมาโฟกัสที่รักใหม่ของคุณนะคะ มีนพิจิกกรกฎมังกรพฤษภกัน เกณฑ์ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร คุณมีเกณฑ์เข้ามาเจอด้วยกันสองแบบนะคะ คือแบบที่หนึ่งเพื่อนนำพา พ่อสื่อนำพา แม่สื่อนำพา ดังนั้น ดวงความรักครั้งนี้อาจจะมาจากคนที่ปรารถนาดี คนรอบข้าง เพื่อนสนิทมิตรสหายนำพาความสัมพันธ์มาให้ จนก่อให้เกิดเป็นความรัก มีการนัดกัน มีการเจอกัน นี่คือเกณฑ์ที่หนึ่งเกณฑ์ที่สองค่ะ มาจากการที่คุณได้เจอความรักก็คือการทำงาน เกณฑ์นี้นะ การทำงาน การเดินทางเจรจา ขอให้มีงานเข้ามาเกี่ยวพัน จะเดินทางหรือจะอยู่กับที่ หรือว่าจะอยู่ในองค์กร คุณก็พร้อมเจอความรักความสัมพันธ์ มาจากกลุ่มคนที่แอบปลื้มคุณอยู่แล้วนะคะ และภาพรวมนะคะ บอกได้เลยนะ ถ้าเป็นกลุ่มของชาวราศีมังกรพฤษภกันเนี่ย ถ้าเจาะอีกนิดนึงอ่ะ อาจจะเป็นรักต่างวัย คุณอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่าคุณนะคะ บอกได้บอกไว้เลยในตำแหน่งของราศีมังกรพฤษภกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะภาพรวมความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดีนะ มีความโรแมนติกนำหน้านะคะ แล้วก็เข้ากับเพื่อนเราเข้ากับครอบครัวเราได้ มีความเอื้ออาทร มีน้ำใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีมุมมองการหาเงินเก็บเงิน สร้างความมั่นคง เป็นคนขยันหาเงิน อาจจะมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพด้วยนะคะ คนที่เข้ามาในดวงของคุณ เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาชอบก็บอกว่าชอบ รักก็บอกว่ารัก เมื่อไหร่กำหนดสถานะนั่นคือเขารักคุณจนหมดใจนะคะ นี่คือเรื่องราวความรักใหม่ที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น ทีนี้พอเรามองกันไปถึงในตำแหน่งของฐานทรัพย์กันบ้างต้องยอมรับว่าฐานทรัพย์คนรักใหม่ของคุณโอเคใช้ได้ หนึ่ง เรารู้และขยัน สอง เป็นคนที่มีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพ เป็นคนขยันทำมาหากิน เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน เพราะฉะนั้นการเงินย่อมมาจากการสะสม การทำงาน ฐานการเงินดีอยู่แล้วค่ะฐานความรู้ความสามารถชัดเจนนะคะ และเป็นคนที่อาจจะมีรูปร่างท้วมๆหน่อยนะ คือหรือว่าเป็นคนที่ชอบกินนะคะ บางคนทานอะไรเก่งๆแต่ไม่อ้วนก็มีเนาะ ไม่งั้นก็จะเป็นคนที่ทานเก่งหรือเป็นคนท้วมๆนะคะ เป็นคนที่ชอบสังสรรค์ชอบปาร์ตี้ ใจดีนะคะ สายเปย์ นี่คือคนที่คุณอาจจะได้เจอความรัก เป็นคนไทยได้ไหม เป็นคนต่างชาติได้หรือเปล่า อย่าปิดกั้นตัวเองค่ะ รอบนี้ปล่อยให้ดวงนำพาความรักนะคะ ใครขอพรความรักไว้อาจจะได้สมฤทธิ์สมหวังในช่วงของเดือนนี้ก็เป็นได้นะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมกับคนที่แหมไม่เข้าเกณฑ์เลย ยังไม่ได้เจอเกณฑ์นี้เลยนะคะ แนะนำว่าความรักครั้งนี้ถ้าคุณไม่เข้าเกณฑ์ไม่เจอเกณฑ์ คุณอาจจะไปเจอเกณฑ์อื่น ซึ่งคุณเปิดใจสบายๆค่ะ เพราะมันเป็นคลิปสั้นๆเท่านั้นเอง คุณอาจจะไปเจอเส้นทางความรักเพราะแต่ละฐานดวงคู่ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าใครยังไม่เคยเจอความรักเลย อยากเจอนะคะ แนะนำเนาะ คุณลองไปขอพรความรักตามที่เขานิยมกันละค่ะ คุณก็ไปขอพรได้เลย ใครไม่เคยขอลองขอ ใครที่ขอแล้วให้รอค่ะ เผื่อว่าความรักของคุณจะสมหวังในช่วงเดือนต่อๆไปนะคะ ในด้านของ เอ่อ เกณฑ์ความรักที่รถไฟชนกัน เพราะสืบเนื่องว่ามันมีสามราศีที่เป็นราศีเดียวกับคนรักเก่า ทีนี้ก็อยู่ที่คุณเลือกล่ะค่ะ ว่าคุณพอใจที่จะอยู่กับรักเก่าหรือพอใจที่จะเลือกสถานะคนรักใหม่ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นเรียนรู้ก็แล้วแต่ฐานดวงว่าคุณจะเลือกใครก็ให้มีความสุขกับการเลือกแล้วกัน อย่าทำอะไรตรงข้ามหัวใจมากนะนะคะ ใจคุณปรารถนาสิ่งใดลองปรึกษาสมองด้วย เมื่อสมองของเรากับใจพร้อมเพรียงกันแล้ว นั่นแหละค่ะ จะเป็นความรักที่เราจะไม่รู้สึกเสียดาย หรือรู้สึกว่าไม่น่าเลือกเลย หรือไม่น่าทิ้งเลย หรือว่าเออไม่น่า คำว่าไม่น่ามันจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเราจะยอมรับในสิ่งที่เราเลือกนะคะ ความรักหลายๆคนเวลาที่มาดูดวงกับผู้ทำนายเนี่ย มักจะเป็นความรักที่เขาจะกลับมาไหม เขาทะเลาะกันบอกเลิกเขาแล้วเขาจะกลับมาหรือเปล่า เขาจะกลับมาอีกไหม เขาคิดถึงเราหรือเปล่า เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเพราะอะไร เพราะอารมณ์นำความรู้สึก ใช้สมองใช้ความรู้สึก ใช้ความรัก ใช้ความเข้าใจตัวเองนะคะ ถ้าเราทำให้ความรักของเราซับซ้อน มันก็จะยิ่งซับซ้อนมากขึ้น ดังนั้น แนะนำว่า ปรึกษาตัวเอง ปรึกษาใจตัวเองดีๆก่อนที่จะตัดสินใจบอกรักหรือบอกเลิกใครนะคะ นี่คือเรื่องราวความรักของคุณ ใครเอ็นดูผู้ทำนายฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูด้วยนะคะ เพื่อให้ความรักของคุณกระจรกระจาย เพื่อให้แชร์คลิปนี้กระจรกระจายเนาะ ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่านพบเจอความรักที่สุขสมบูรณ์นะคะ ส่วนวันนี้คงต้องลาไปก่อนกับเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ใคร รู้สึกอย่างไรคอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วเราไปเจอเรื่องราวความรักในรอบหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ